สวัสดีครับ ผม Animation Town ครับ จาก The Ant Guitar ครับ ที่นี่มีแต่กีตาร์เสียงดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องการ transpose คีย์สักหน่อย <laughs> ตามกระแสที่มันมีดราม่าในกลุ่มที่ผมเห็นโพสต์กันนะครับว่านักกีตาร์เขาโพสต์ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนคีย์ตามนักร้องด้วยทำไมต้องไปผลักภาระให้อยู่กับมือกีตาร์ด้วยผมว่าถ้าเรามองในแง่บวกก็คือมันไม่ใช่ภาระหรอกมันเป็นการ challenge เราควรจะเล่นได้ทุกคีย์ป่ะมือกีตาร์ส่วนมากจะหยีมากเลยกับคีย์ที่เป็นแฟลตคีย์ที่เป็น sharp ต่างๆ ไม่อยากจับเลยคอร์ด B เนี่ยคอร์ด F sharp ไม่อยากจับเลย มัน <laughs> สุดท้ายอะไรที่ไม่อยากต้องทำนะครับเพื่อความสนุกนะฮะยกตัวอย่างตัวเอง เช่น ถ้าร้องเพลงผู้ชายที่ original เสียงสูงแล้วร้องไม่ถึง เช่นเพลงเสมอ มันเป็นคีย์ C แล้วไป F ใช่ไหม C ไป F 2 คอร์ดเนี้ยช่วงแรกนะ วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย ขึ้นมาก็น่าอายุแล้ว ผมว่าผมร้องไม่ถึง ผมเปลี่ยนคีย์ A ได้ไหม ผมจะลองดู ถ้าจาก C ไป F ปัญหากัน 4 ใช่ไหม C D E F ผมก็ตั้งใหม่ ตั้งที่ A เป็น A B C D เราได้ละ อันที่ 4 คือ D แต่ทีนี้ถ้าตามทฤษฎีนะ A B C เนี่ยไอ้เจ้า C เนี่ย C ที่อยู่ในคีย์ A มันต้องติด sharp ซึ่งถามว่ารู้ได้ไง ต้องไปเรียนทฤษฎีวันนี้ไม่ต้องเรียนครับ ให้จำไปเลยจำที่ 1 กับ 4 พอ ไอ้ตัวผ่านช่างมัน จาก A ไป D คือ 1 ไป 4 ผมจะร้อง กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิตหลากหลายสำหรับผมผมว่าอันเนี้ยดีกว่า save ตัวเองด้วย save หูคนฟังด้วย อารมณ์เพลงก็ยังไม่เสีย เพราะว่าท่อนหัวใจรำมันร้องวันเหนื่อยเลือนลายเจ้านายเจ้าขายังได้อยู่ยังมีอารมณ์เพลงอยู่ เพราะว่าในโพสต์เขาบอกว่าบางทีนักร้องให้เปลี่ยนคีย์จนเหมือนพูดเลย เหตุผลของการเปลี่ยนคีย์ก็คือหาคีย์ที่เหมาะสมเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนเพื่อเอาแต่สิ่งที่ง่ายขึ้นอย่างเดียว มันต้องดีขึ้นด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างการเปลี่ยนคีย์จากคอร์ด1ไปคอร์ด4เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นับขึ้นไปถ้า1ไป5ล่ะ C D E F G C ไป G ถ้าเปลี่ยนจากคีย์ C ไป A ล่ะก็เป็น A B C D E แบบนี้ครับ แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าจะมีโน้ตนอก เช่นมีแฟลตมี sharp อันนั้นน่ะต้องค่อยเรียนรู้ค่อยจดจำไปก่อน อย่างวันนี้ผมให้จำแค่คีย์ C ไป A นะครับ พอมันได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องเล่นเหมือนผมทุกอย่างสำคัญที่สุดเล่นให้เป็นตัวเอง แล้วก็ต้องเล่นให้มีความสุขนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ